สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำเมนู ค่ะ แล้วก็ดูสูตรมาแล้วนะคะ จาก YouTube ของ คีโตง่ายๆ by น้าแจงนะคะ เพราะว่าสูตรเนี้ยมันจะเป็นการทำขนมปังแบบ ไร้แป้งสำหรับคนที่กิน ketogenic นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าเราจะทำสำเร็จไหม ไปดูกันเลย ค่ะสำหรับส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้วนะคะ
ส่วนผสมของเราก็จะเป็นผงฟู เนยแท้ ผงอัลมอนด์บด ไข่ น้ำตาลค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นถ้วยที่เราจะใช้สำหรับใส่ส่วนผสมที่เราผสมแล้วลงไปในถ้วยนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำถ้วยนี้ไปเวฟด้วยไมโครเวฟนะคะ เราไม่ต้องใช้หม้ออบนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราใช้ไมโครเวฟค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ต่อไปเป็นการเตรียมภาชนะสำหรับคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราก็จะใช้ ผงอัลมอนด์บด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ ตอกลงไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับสูตรนี้เราอยากให้มันออกหวานเยอะหน่อย แล้วก็จะใส่น้ำตาล 2 ซองนะคะ ใส่ไปเลย จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าเราว่าใช้ส้อมตีน่าจะ ดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทาเนยนะคะ เราจะทาเนยให้ทั่ว แก้วที่เราจะเทเป็นพิมพ์ของขนมปังค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเทส่วนผสมที่คนเข้ากันแล้วนะคะ ลงในแก้วของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วเราเตรียมเข้าไมโครเวฟกันเลยนะคะสำหรับไมโครเวฟของเราเราจะตั้งไฟอยู่ที่ max นะคะ ก็คืออยู่ที่ 800 แล้วก็ปรับเวลาไปที่ 5 นาทีค่ะ เริ่มฟูแล้วนะคะทุกคน เสร็จครบ 5 นาทีแล้วค่ะ หน้าตาของน้องก็จะยุบลงจากที่เรามองเห็นตั้งแต่ทีแรกอยู่นะคะ เราก็จะใช้มีดเซาะให้มันเทออกง่ายนะคะ แล้วก็จะวางที่จานแล้วก็ เตรียมที่จะ หั่นน้องกันเลยค่ะ ว้าว ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาลองชิมกันอีกทีนึงว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เนื้อสัมผัสก็จะมีความแข็งกว่าขนมปังทั่วๆไปอยู่ค่ะ แต่ว่าหอมมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะขอชิมคู่กับนมข้นหวานสักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ
เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาขนมปั
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะ
งไร้แป้งของเรานะคะ เนื้อสัมผัสมันอาจจะแข็งๆนิดนึงนะคะ หรือว่าเราอาจจะทำผิดสูตรก็ได้นะคะ อาจจะใช้เวลานานเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แต่ว่าหอมเนยหอมไข่ แล้วก็ด้วยกลิ่นของอัลมอนด์ของเขามันจะหอมอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ควบคุมน้ำตาลอยู่แล้วเขาก็จะไม่ใส่นมข้นเหมือนเรานะคะ แต่อันนี้เราจะเอามาลองชิมดูเนาะ แต่ว่าปกติแล้วคนที่ทานคีโตอ่ะเขาก็จะมีสูตรทำนมข้นด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราอาจจะพาทุกคนมาทำแบบ นมข้นหวานคีโตก็ได้นะ มันก็ พอแก้ให้หายอยากกินขนมปังได้อยู่นะคะ เหมาะกับการไปทำขนมปังกรอบมากกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเมนูขนมปังไร้แป้ง ง่ายๆด้วยไมโครเวฟของเรา มันก็ดีนะคะสำหรับแบบ ชาวหอเราสามารถแบบทำได้ง่ายๆสไตล์ของเราเลย แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ เดี๋ยวแนะนำให้ทุกคนไปดูสูตรจาก พี่ๆหรือว่าช่องอื่นที่เขาทำไว้ให้เราดูใน YouTube นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพ ยังไงก็ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะคะ หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย